เออเนาะก็ด้วยความที่ตอนแรกลืมกดอัดก็เลยต้องมาอัดใหม่ <laughs> โอ้โห นี่กูก็เลือกอะไรไม่ได้เลย แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า เดินไปเลนกลางเลยนะคะเดินไปเลนกลางเถอะเดินไป นาทีแรกก็ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ก็เดินไปปรึ๊ด ก็อย่าว่าเขาเลยนะคะ เขาเล่นก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ด้วยนะ ก็ช่วย mage เคลียร์ creep นะคะ ตามปกติเลยนะ แล้วเราก็โซนแม่น้ำนะคะ อันนี้คือเรารู้นะคะว่ามันจบล่างนะ คือเรารู้ว่าฝ่ายป่าตรงข้ามเนี่ยจบล่างค่ะ แต่เราไม่ได้พิมพ์บอกไป เพราะว่าเหมือนแบบ เตี๋ยวเซียนก็ใช้เครื่องหมายบอกแล้วนะว่าเหมือนแบบเขายังไม่ได้ปิดตีแบบฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็เลยไม่ได้พิมพ์บอกไปนะคะ ก็เลยลงมาล่างนะคะ เราทุกคนรู้ไหมคะว่าตอนเราเล่นอะตอนที่เราเล่นอลิสอยู่ตอนเนี้ย เราคิดว่าแบบเอ้ย กูมาเติมช้าปะวะ เติมช้าหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่จริงๆก็คงไม่ใช่หรอกมั้ง มั้งนะ เราช็อตนี้ก็คือแบบ ตอนนั้นคือช่วยลิงสุดชีวิต อือหือ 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 อือหือหิวอะไรขนาดนั้นนะพี่ Oh my god <laughs> แล้วทุกคนโฟกัสทอนคนนี้ไว้ให้ดีๆนะคะ ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยอะไร แต่ตอนหลังๆอ่ะมันจะหายไปจากเลนนี้แน่นอน แล้วเราก็ไปปีไฟกันนะมังกรนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากนะ แล้วช็อตนี้ละค่ะ ก็กลับบ้านจอเทาไปเลยสิ ก็ว้าไปตอนเคลียร์เลนเลยแล้วกัน เนี่ยเราอยู่ตรงนี้มานานมากเลยใช่ไหม เราก็สงสัยนะคะว่า เอ้ยทำไมทอนมันไม่มา เคลียร์ มาแบบมาช่วยเคลียร์ creep อะไรอย่างงี้ใช่ปะ คือแบบก็ตอนนั้นก็ตังหงิดใจแล้ว อ่ะแล้วดูดิ ดูแม่ง3ตัว คิดดูดิจะไหวปะล่ะ อลิสตัวน้อยๆคนนี้สงสารมั้งเฮ้อะ <laughs> เนี่ยนะคะ เขาก็แบบ ก็เคลียร์ ก็อยู่เคลียร์ตรงนั้นนะคะ นานเลยค่ะ จริงๆนะ ถ้าไม่ได้ตัด footage ออกไปอ่ะ คือเขาเคลียร์ตรงนั้นนาน ก็คืออีเตียทำอะไรชักช้านะคะ ก็ขอเร่งความเร็วคูณ2แล้วกันเนาะ ไม่ว่ากันละกันไป แล้วเหมือนตอนนั้นอะเขาหยิบเซตมาผิดเว้ย เขาหยิบไอ้ตามาเว้ย แต่ว่าเขาจะหยิบฟื้นฟูมา เหมือนเขาจะหยิบเซตมาผิดนะคะ แล้วไม่เป็นไรหรอกให้เปลี่ยนไป แล้วเขาก็เดินไปล่างนะคะ เดินไปทำไมก็ไม่รู้นะ <laughs> เดินไปเคลียร์ล่างนั่นแหละ แล้วคือแบบฉันแบบ โอ้โห creep แต่ละตัว ก็ไม่ได้ตายยากนะ แค่ damage มันไม่มีแค่นั้นเองอะ ทอนอะดูทอนอยู่บน แล้วแบบ ไม่รู้ทิ้งเลนหรืออะไรนะ เขาแบบ ก็นี่ ก็แต่ว่ามันก็ผ่านมา4นาทีแล้ว เขาก็แบบ ไม่ได้คิดอะไรมากแหละ เห็นไหมเขาบอกแล้ว ถ้าไม่ได้ตัด footage อะเขาเคลียร์นานมาก เห็นปะ คือแบบกว่าจะเคลียร์ได้แต่ละตัว ก็วอนนะคะ ช่วย buff น้องอลิสตัวเล็กตัวน้อยของเราหน่อยนะ <laughs> วอน GM นะ เนี่ย เห็นปะ วีเค ทุย คลิป creep wave มาใช่ไหมคะ เขาก็เคลียร์คนเดียวด้วยค่ะ ไม่ได้มีใครคนอื่นมาช่วยเคลียร์เลย เนี่ย นั่งเคลียร์อยู่กับยอนอะ คือ โอ้ แล้วยอนฝ่ายตรงข้ามคือแบบ โอ๊ย ตอดกูไม่หยุดเลย เนี่ยเห็นปะ เนี่ย damage เขาแบบ 400 300 400เนี่ยโอ้ อะก็ดูเขาเคลียร์ creep ไปแล้วกันนะคะ <laughs> หยอกอะ โอเคตัดภาพกันมานะคะที่ตอนเรากำลังจะเดินกันไปที่ ไปเคลียร์ creep อีกแล้ว <laughs> อะ ก็เดี๋ยวนะเขาคิดว่าเขาเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยขึ้นไปช่วยดีกว่านะคะ save lane ของตัวของ จริงๆเขาก็ไม่จำเป็นต้อง save ขนาดนั้นก็ได้นะ ตอน มานั่งพากย์เสียงก็งงตัวเองเหมือนกันว่าต้อง save อะไรขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ไม่เป็นไรค่ะไป เราเดินโอ๊ยเนี่ยดูดิ เนี่ย เดินช้ามากเธอถึงจะต้องกดโลให้ตัวเอง <laughs> แล้วก็เคลียร์ creep อีกแล้วใช่ทุกคนถ้าคลิปเนี้ยคุณจะเห็นแต่ผมเคลียร์ creep <laughs> เคลียร์ creep ไม่หยุดนะฮะบอกตรงๆว่าแบบ <sighs> ในตอนนั่งเล่นก็เหนื่อยตอนพากย์เสียงเห็นแล้วยังเหนื่อยเลยอะ แล้วเราก็ปา skill ไปนะคะเห็นมันยึกยักยึกยักไม่เข้าสักที เนี่ยเข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออกก็เลยแบบไอรีมาช่วยนะคะก็เลยได้ kill ไป กลับบ้านจอเทาไปซะเมือง อารัมมาแล้วเนี่ยแล้วตอนนี้นะเราจะกำลังไปตีป้อมกันอยู่นะคะ โอ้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  โอ้ชิบโอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 ตอนนั้นเขาแบบเขาพูดเลยนะพูดกับทีมว่าแบบมึงอย่าเพิ่งตีอารามมันโดนกู <laughs> ก็ไปเก็บเลือดหลังป้อมละกันไป แล้วเราก็ ไม่ต้องพูดเยอะค่ะทุกคนเห็นกันน่าจะรู้ <laughs> ไปเคลียร์ creep นะคะก็อย่างนี้แหละนะ ทั้งคลิปบอกแล้วคุณจะได้เห็นผมเคลียร์ creep ทั้งคลิป <laughs> ส่วนตรงช็อตนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะแค่ไปช่วย ฆ่าลำนะคะแต่ก็ไม่ได้คิวกลับมา ก็แยกย้ายกันเลยนะคะพอแบบ ฆ่าไม่ได้ก็แยกย้ายนะคะก็เลย เดินออกมานะคะ ตอนนั้นก็คือดักอยู่แหละแล้วก็แบบกูรู้แน่ๆว่ามันไม่มาแน่ๆก็เลยออกมาเลยนะคะ แล้วก็จะมาเลนตรงเลนกลางนะคะ เมื่อกี้เห็นลอเลี้ยวอยู่นะคะ ก็เลยปา skill ไป แต่รู้อีกทีคือมันตุยเย่ไปแล้วนะ ส่วนช็อตที่เราเดินลงไปข้างล่างนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ แค่เห็นไอริอยู่นะคะ เราก็เลยเข้าไปช่วยแค่นั้นเองค่ะ แต่ก็ไม่ได้ kill อะไรกลับมาอยู่ดีนะคะ เพราะก็รู้แน่ๆว่าแม่งตรงนี้ <laughs> ก็คือแบบตอนนั้นก็คือเน็ตอะเน็ตก็ถามว่าดีไหมก็ไม่ได้ดีนะ ก็เลยแล้วเราก็มาช่วยโซนกันเอา dark นะคะ แล้วตอนนั้นอะคืองงตัวเองมากว่าเฮ้ย กูได้ dark ได้ไงวะแต่ก็แบบช่างแม่งเลยแล้วกันกูอาจจะปา skill ไปโดนเพอร์ราดเขาก็ได้อะไป ซึ่งเราไม่ได้ปล่อยออกมาเลยนะคะ แต่ตอนนั้นอะแต่ว่าเรากลับมาดูเราเล่นอีกทีเราคิดว่าเราน่าจะปล่อยไปเลยก็ได้เนาะ ตอนนั้นเราเลือกที่จะ ค่อยปล่อยนะคะ ปล่อยเลนล่างนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ถึงเราไม่ปล่อยเนี่ย เพื่อนก็น่าจะจบบ้านได้อยู่แล้วนะคะ คิดว่านะ ก็คือแบบเหมือนเราเอาไว้ล่อให้สองศัตรูค่ะมาฆ่า dark เฉยๆ แต่ก็คงไม่ทันแล้วล่ะก็น่าจะได้บ้านแล้วจบบ้านละ นะคะ แล้วซึ่งตอน เกมนี้ก็คือไม่ค่อยได้ช่วยใครเลยนะคะ นี่ ชนะแล้วนะคะ แล้วก็ได้ victory ไปแบบ เพื่อนแบกนะคะ เพราะว่าเกมนี้ไม่ได้ช่วยใครเลยค่ะ ไม่ได้ช่วยใครเลยเนาะ